อ้วนไม่สบายเหรออ้วนเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ้วนทำไมมาอยู่อะไรตรงนี้ทำไมไม่กลับบ้านเนี่ยเจ๊จะตีนะ มาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงลงหรือลงไม่ได้ ลงตรงไหนลงได้สิเราเป็นแมว เก่งขนาดนี้ลงไม่ได้ได้ไงเอาลงลงทางไหน ขึ้นเองลงเองนะ เอาลงมาเจ๊ไม่ได้เอาบันไดมาด้วยอ่ะมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่กลับบ้าน ฮะเมื่อวานก็มาเรียก เอาลงหาที่ลงเองเลยขึ้นได้ก็ต้องลงให้ได้ นี่ไต่เสามานี่เร็ว เอามานี่ ไต่มาตรงนี้นี่นี่อ้วนไต่มาตรงนี้เร็ว หายไปอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ นี่เร็ว ไต่มาตรงนี้ นี่มามาหาตรงนี้ กระโดดลงมาเลย เอากระโดด